ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้แหละจ้า ปลาประมาณ5โลใช้เกลือประมาณ9ขีดในเนื้อนู้นว่าเกลือปลา9โลเกลือขีด1กิโลไม่ได้นะจ๊ะแก้ตรงหัวนี้ไปก่อนแล้วกันจ้ะ นี่ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้เลยเธอเนี่ยไม่ต้องตากแดดจ้า มาทำปลาทูเค็มกัน มาดูวิธีทำปลาทูเค็มกันนะจ๊ะ ว่าทำแบบไหน ไปดูกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเอาไส้มันออกก่อน เอาไส้มันออก เอาไส้ เนี่ยไส้มันจ้ะ เอาไส้มันออกก่อน เนี่ยไส้มันจ้ะ ไส้มันไส้นี่ไส้ตัวนี้จ้ะที่เขาเอาทำแกงไตปลา เนี่ยไส้ปลานี้จ้ะไส้ปลาทูนี่แหละจ้ะที่ว่าทำแกงไตปลาที่ขึ้นชื่อไส้ปลาตัวนี้จ้ะ เดี๋ยวเวลาทำไส้มันไว้ทำเขาเรียกว่าทำไตปลา ไว้แกงไตปลาเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคลิปนี้ให้ดูทำ วิธีทำปลาทูเค็ม ทำปลาทูเค็มว่าทำอย่างไร คลิปหลังค่อยให้ดูวิธีทำ ไตปลาหรือว่าขี้ปลาทำยังไงไว้แกงอะไรแต่ว่าให้เป็นไตปลาก็ทำยังไงจะให้ดูคลิปหลังจ้ะ คลิปนี้ให้ดูการทำปลาทูเค็มกันก่อน จะได้ยินเสียงรถดังหน่อยนะ หน้าบ้านมีรถวิ่งผ่านจ้า นั่งทำหน้าบ้านจ้ะ มีรถวิ่งผ่านเสียงจะดังหน่อย ฟักไส้ปลาทูทำปลาทูเค็มกันจ้า นี่ปลาทูเค็มตัวนี้ทำแบบไม่ต้องตากแดดนะ แบบไม่ต้องตากแดด หมักไว้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำแบบไหน ฟักไส้กันยาวๆเลยจ้า เนี่ยไส้ปลาตัวนี้ทำไตปลา เนี่ยตัวนี้ตัวทำไตปลา เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่ง นี่ไส้ปลาทูนี่เลยจ้า แต่มันมีวิธีทำวิธีหมักของมัน เดี๋ยวจะทำให้ดู แต่เป็นสองคลิปนะจ๊ะ ทำปลาทูเค็มคลิปหนึ่งแล้วก็ทำไส้ ทำไตปลาอีกคลิปหนึ่งทำไส้ไตปลาทำไตปลาเนี่ยทำไส้ตัวนี้จะหมักเป็นไตปลา ไว้แกง ตัวขึ้นชื่อตัวนี้จ้ะ นี่แหละขี้ปลาตัวนี้ คนใต้เขาเรียกขี้ปลาจ้ะ ภาษากลางก็ไตปลา ขี้ปลาพุงปลาไตปลาแล้วแต่จะเรียกจ้ะ ทำโคตรอร่อยมันจะหอม ฟักไส้มันก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปล้าง เอาไปล้างแล้วก็เอามาหมักเกลือ ต้องใช้เกลือทะเลนะ ใช้เกลือภูเขาไม่ได้นะ ต้องใช้เกลือทะเลอย่างเดียวจ้า ทำของพวกนี้จ้า เสร็จ ไปดูวิธีล้างไม่ต้องดูไปดูวิธีทำ นี่ไง เห็นไหม ไม่เห็นอีกก็สิ เนี่ยจ้ะ ปลา 9 กิโล ใช้เกลือ 1 กิโลจ้ะ ใช้เกลือทะเล 1 กิโล ปลา 9 โล ใช้เกลือทะเล 1 กิโลจ้ะ เรียงใส่ถุงอย่างนี้เลย แล้วเอาเกลือโรย เรียงใส่ถุงแล้วเกลือโรย บอกว่า FC ไม่ เนี่ยทำใส่ถุงนี้เลยจ้ะ ปลาเรียงเอาเกลือโรยเลยจ้ะ นี่ไง จ้าเนี่ยใส่ถุงอย่างนี้เลย ใส่ถุงอย่างนี้เลย แล้วเกลือโรยบนอย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยการทำปลาทูเค็ม ใส่เกลือให้เค็มเลยจ้ะ แล้วหมักไว้เป็น 4-5 เดือน ให้ได้เป็นครึ่งเดือนเป็นเดือนแล้วมันจะหอม เราไม่ต้องตากแดดเลยจ้ะ ตัวนี้ไม่ต้องตากแดด ทำหมักไว้เลย พอเราจะเอามากินก็เรามาย่างมาทอดอะไร เนื้อมันจะนิ่ม มันจะยุ่ยยุ่ยหน่อย เนื้อมันจะยุ่ยตัวเนี้ย เนื้อมันจะไม่แข็ง แต่ถ้าเราทำใส่เกลือและตากแดดเลยเนื้อมันจะแข็งจ้ะ เนื้อจะไม่อร่อย ไอตัวนี้มันเนื้อมันจะเป็นปลาร้าเลยจ้ะ จะเป็นร้า เขาเรียกปลาทูเค็ม ตามหลักเขาเรียกปลาทูน้ำนะตัวเนี้ย ทำแบบไม่ต้องตากแดดจ้ะ เนี่ยใส่ถุง เอาใส่ลัง ใส่กล่องโฟม ใส่อะไรไว้เลยจ้ะ ใส่ถุง 2-3 ชั้น กันแมลงวันจ้ะ เพราะเราทำเองเราไม่ใส่ยาอะไรเลย ทำกินเองปลอดภัยที่สุดจ้า ฝากช่องอาหารใต้ร่อยแรงแรงไรด้วยนะคะ ฝากด้วยจ้า มือใหม่หัดทำจ้ะ ถ่ายก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก นี่ใส่ถุงอย่างนี้จ้า ใส่ถุงอย่างนี้จ้ะ ทำเสร็จแล้วก็มัดปากถุงเลย ใส่ถุง 4-5 ชั้นเลย กันแมลงวันจ้ะ เนี่ยก็ประมาณนี้เลยจ้า ฝากช่องอาหารใต้ร่อยแรงแรงไรด้วยนะคะ ก็จะทำไอ้พวกแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยจ้า ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ทำได้เลยสูตรนี้ปลา 5 โลเกลือ 1 กิโลจ้ะ